กาลครั้งหนึ่งมีสามีภรรยาที่ปรารถนาจะมีลูกแต่ภรรยาหลวงนั้นไม่สามารถมีบุตรได้เขาจึงได้ตัดสินใจรับภรรยาอีกคนเข้ามาอยู่ในบ้าน อย่างไรก็ตามเรื่องราวก็เริ่มเกิดขึ้นเมื่อภรรยาหลวงอิจฉาที่ภรรยารองได้ตั้งครรภ์ทำให้เกิดเรื่องราวร้ายแรง เมื่อภรรยาหลวงทำให้ภรรยารองแท้งบุตรใจเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและคับแค้นใจ ภรรยารองกลับมาฆ่าภรรยาหลวงในเวลาคลอดบุตร โดยการตัดขาดสายสะดือแล้วปล่อยให้ออกไปจากบ้าน เรื่องราวของความอาฆาตนี้จึงเป็นต้นเหตุให้เกิดกัลยาณมิตรในหลายชีวิตถัดมาพระพุทธเจ้าได้ทรงเล่าถึงเรื่องนี้ให้เห็นว่าในชาติถัดมาภรรยาหลวงกลับมาเกิดเป็นแม่ไก่ส่วนภรรยารองเกิดเป็นแมวป่า แม่ไก่ซึ่งมีลูกก็ถูกรักษาโดยแมวป่าและกินเป็นอาหาร ต่อมาแม่ไก่จึงเกิดเป็นแม่กวางส่วนแมวป่าเกิดเป็นเสือดาว เมื่อกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ภรรยาหลวง ได้เกิดเป็นบุตรีของตระกูลขุนนางที่สาวัตถี ส่วนภรรยารองได้เกิดเป็นยักษินีชื่อกาลี ยักษ์ย้ายกาลีที่เต็มไปด้วยความอาฆาตที่สุดก็ได้ไล่ตามหญิงสาว ผู้นั้นที่อุ้มลูกน้อยไว้เธอจึงต้องวิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือจากพระพุทธเจ้า และพระพุทธเจ้าก็ทรงเมตตาให้ที่ริมพระบาทกระทำการประทับใจ ท่านทรงเล่าเรื่องราวในอดีตชาติให้แก่ทั้งสองคนฟัง และสอนถึงความสำคัญของการปล่อยวางและเมตตา พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสว่าความเกลียดชังย่อมไม่ดับด้วยความเกลียดชัง แต่ย่อมระงับได้ด้วยเมตตา และนี่ก็เป็นกฎแห่งธรรมชาติที่มาจากพุทธวจนะ ซึ่งสอนให้เข้าใจถึงความสำคัญของการให้อภัย และการสร้างความสมานฉันท์ในชีวิต